อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก บอกเลย กินร้อนๆนี่ก็อร่อยนะ ดีค่ะ อยู่กับ Eye Leen Channel นะคะ ไอก็ได้หยุดทำคลิปไปนานมากๆเลยนะคะ วันนี้ไอก็มีนี่ค่ะ ชากวางนะคะ มารีวิวนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรสชานมไต้หวันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรสชาเขียวนะคะ นี่วันนี้ไอได้มาแค่สองรสนะ จริงๆมันมีหลายรสกว่านี้นะ เออ แต่ไอหาได้มาแค่สองรสนะคะ ไอก็ซื้อมาในราคา สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ สั่งในแอปช็อปออนไลน์ได้เลยค่ะ มาเรามาแกะกันเลย วันนี้ไอก็จะมาเปิดแกะไออันนี้ก่อนนะคะ นี่ชานมไต้หวัน ส่วนอันนี้ไว้ อี พี หน้านะคะ ไปมาดูกันนี่แกะมาแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาให้อะไรมาบ้างเอ่ย เขาให้หลอดมาค่ะ หลอดที่มันยืดได้หดได้อะ หลอดแบบนี้ แล้วก็ให้เป็นน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมหอมมากเลย อารมณ์แบบบราวน์ชูการ์อะไรประมาณนี้นะ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่มัน มันเหนียวๆน่าจะเป็นน้ำเชื่อมแหละค่ะ แล้วก็นี่ผงชา ต้องใส่น้ำร้อนนะคะ ใส่ ใส่อันนี้ลงไปในแก้ว แล้วก็เทน้ำร้อนลงไปนะคะ แล้วก็ อันนี้มันเป็นผงๆอ่ะ ไอคิดว่าน่าจะเป็นผงชา ผงชานมนะคะ อืม หอมๆด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นี่เป็นไข่มุก นี่ไข่มุก มา อันดับแรกนะคะ เราจะต้องแกะชา นี่แกะซองชาอันนี้นะคะ นี่ แล้วมันก็จะเป็น ถุงๆ มันจะเป็นถุงๆอย่างเงี้ย มันจะติดๆกันหน่อย นี่จะเป็นถุงๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย โฟกัสไหม จะเป็นถุงตะข่ายนะคะ นี่แล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว แบบนี้ แล้วก็เอาแดงๆเงี้ยห้อยไว้อย่างนี้ แล้วก็นี่ค่ะน้ำร้อนเทลงไปเลย เทลงไป ไหว <sighs> สีแดงๆร่วงไปแล้วอ่ะ อุ้ยร้อน เราต้องจับ เราต้องจับอย่างนี้ด้วยนะคะ ไม่นั้นมันจะ ร่วงไปหมด ใส่ประมาณไหนอ่ะ นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อ่ะแล้วก็กลับมาอีกทีตอนที่อายเทผงเจ้าตัวนี้ลงไปนะคะ อ่ะแล้วค่อยกลับมาดูอีกทีนะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ อืม อายก็ใช้ช้อน เอ้ย ใช้ช้อน ใช้หลอดนะคะ จิ้มจิ้ม นะคะ แล้วก็น่าจะ ต้องใส่ไข่มุกไปเลยนะคะ เดี๋ยวลอง ไข่มุก มันไม่ใช่ไข่มุกนะคะ มัน มันเหมือนถั่วถั่ว เนี่ย มันจะเป็น โฟกัสไหมอ่ะ ไม่โฟกัสเนี่ย มันจะเป็นเหมือนถั่วถั่วแบบเนี้ย เนี่ย มันจะอารมณ์แบบว่าเป็น ถั่ว ถั่วแดงเหรอ ไงอายเดี๋ยวอายลองใส่ไปเลยนะ ใส่ไปให้หมดเลย ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้มันจะพองให้หรือเปล่าอ่ะ ปิดเลย แล้วก็นี่ค่ะ อาจจะใส่ผงเลย เป็นผงชานมไต้หวันนะคะ อืม หอม อืม หอมมากๆเลยค่ะ เนี่ยจะเป็นผงแบบเนี้ย แต่มันไม่เป็นผงนะ มัน มันเป็นก้อนๆอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ใส่ใส่ไปเถอะ อ้าว ลงไปแล้ว อุ้ย หอมมาก บอกเลย หอมมากๆ ดูสี ดู มองเห็นไหมอ่ะ อืม แลดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เอาผงชานี่ออกไปดีกว่า เกะกะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ลองชิมก่อน อร่อยอะ คือไม่ต้องใส่อันเนี้ย มันก็ มันก็หวานนะ อ่ะ แต่ไอก็อยากรู้ว่าอันนี้มัน มันคือน้ำเชื่อมหรือมันคือบราวน์ชูการ์นะ อืม อันนี้ก็หวานค่ะ หกหมดเลย หกเต็มหมดเลยอ่ะ นี่ไอก็ใส่ไปเลย มันเป็นน้ำเหลวๆนะ มันไม่ใช่น้ำเชื่อม แต่มัน มันจะหอมๆชา อืม หกเต็มเลย ผ้าก็ไม่มีด้วย อ่ะ คนไปต่อ อ๋อ พอใส่นี้ไปแล้วนี่ จากสีขาวมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สีชานมไต้หวันเลยอ่ะ อืม อ๋อ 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 มันต้อง มันต้องอย่างนี้นี่เอง อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก บอกเลย กินร้อนๆนี่ก็อร่อยนะ อร่อยเลยแหละ อืม อร่อยมาก แต่ถ้าใส่น้ำแข็งก็ ก็คงจะอร่อยมากกว่านี้ เดี๋ยวยังไงอายขอตัวไปใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ นี่ค่ะ อายก็ทำการใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้ว เพิ่มความอร่อย ก็คือเม็ดข้างล่างนี่มันเม็ดข้างล่างอายคิดว่าน่าจะเป็นถั่วแดง อืม น่าจะเป็นถั่วแดงนะคะ อืม เย็น อร่อยอ่ะ คือหวานพอดี หอม หวาน อร่อย อืม อร่อยมากค่ะ ถือว่าให้ผ่านอ๋อ ตรงนี้ก็จะเจาะได้นะคะ นี่ เป็นฝา แล้วก็ใส่หลอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ปิด จึ๊บ นี่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวชากวางนะคะ อันนี้จะเป็นรสชานมไต้หวันนะคะ ส่วน อี พี หน้าไอก็จะมารีวิว ชากวางเป็นรสชาเขียวค่ะ แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้อายด้วยนะคะ อายอยากถึงพันซับแย่ๆแล้วอ่ะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หาซื้อมาลองชิมกันได้นะคะ ใน Lazada พวก Shopee อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีนะ ก็ราคาก็ ไม่แพง ก็อร่อยนะ ถือว่าโอเคเลยแหละ ถ้าชอบยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อายด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้านะคะ